สวัสดีค่ะ ใครชอบกินปลาแอนโชวีต้องลองเมนูนี้นะคะ เมนูปลาแอนโชวีกับชีส burrata นะคะ อันนี้ก็คือชีส burrata นะคะ ชีส burrata มันจะคล้ายๆกับมอสซาเรลล่านะคะ แต่ว่ามันจะมีความความข้างในมันจะมีความนิ่มเหมือนเขาเอามอสซาเรลล่าค่ะห่อไว้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าข้างในนี่มันจะมีความนิ่มนะคะ ยิ่งเอาชนิดที่แบบนิ่มมากๆ ยิ่งอร่อยนะคะ ยิ่งทำเมนูนี้อร่อยค่ะ ข้างในก็จะแบบนี้นะคะ ออกมาแผ่ออกมาแล้วก็จะเป็นนิ่มๆแบบนี้นะคะ เมนูนี้เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยนะคะ เกลี่ยๆให้มันเรียบๆหน่อยนะคะ ชีส burrata กับปลาแอนโชวีเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆนะคะ พอตักเข้าปากนี่มันจะมีความละมุนมากๆ อันนี้ก็เป็นปลาแอนโชวีนะคะที่นาหมักที่ดองน้ำมันมะกอกกับพริกแล้วก็ใบพาสลีย์ไว้หนึ่งคืนนะคะ ปลาแอนโชวีนี่ก็เลือกแบบว่ายี่ห้อที่มันแบบว่าไม่ค่อยเค็มหน่อยนะคะ มันจะอร่อยมากๆ แล้วก็ตัวจะสวยๆนะ มันมีให้เลือกหลายหลายแบบเนาะ เอามาทำแบบนี้ค่ะง่ายๆ กินคือเข้ากันมากๆค่ะกับ burrata นะคะ หยอดน้ำมันมะกอกลงไปอีกนิดนึง อร่อยมากๆค่ะ อยากให้ลองนะคะ